สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลสับผักหวาน ที่จะนำเสนอความเคลื่อนไหว ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ และนโยบายสำคัญจากเทศบาลตำบลสับผักหวานโดยตรง เพื่อการรับรู้ที่ถูกต้อง ทันเหตุการณ์ และการพัฒนาท้องถิ่นของเรา พร้อมแล้วขอเชิญติดตามข่าวสารประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 เลยครับ
ขอแจ้งเตือนภัยและประชาสัมพันธ์สถานการณ์สำคัญจากกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่อง พายุคัลเมกี ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ภาคเหนือและจังหวัดใกล้เคียง ประเด็นสำคัญที่ต้องเฝ้าระวังตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 9 พฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไป พายุโซนร้อนคัลเมกี คาดว่าจะอ่อนกำลังลงและเคลื่อนตัวผ่านประเทศลาวเข้าสู่ประเทศไทย บริเวณจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 อิทธิพลของพายุจะส่งผลในพื้นที่ภาคเหนือมีปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้น และอาจมีฝนตกหนักมากขึ้นในบางแห่ง ขอให้ประชาชนเตรียมพร้อมรับมือกับน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เสี่ยงภัย ลาดเชิงเขา และบริเวณที่เคยเกิดน้ำท่วมซ้ำซาก มาตรการขอความร่วมมือและเตรียมความพร้อม 1. เฝ้าระวังและติดตามข่าวสาร ขอให้ประชาชนทุกท่านติดตามการแจ้งเตือน และประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และจากเทศบาลตำบลสันผักหวานอย่างต่อเนื่องและใกล้ชิด 2. หากเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน สามารถแจ้งไปยังศูนย์บรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลสันผักหวาน หรือโทร 053 482 099 หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ได้ทันที เทศบาลตำบลสันผักหวานมีความห่วงใยในสวัสดิภาพของพี่น้องประชาชนทุกท่าน และขอให้เตรียมพร้อมรับมือ ผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปด้วยความปลอดภัย
ประชาสัมพันธ์และรายงานผลดำเนินงานที่สำคัญของเทศบาลตำบลสันผักหวานในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ให้ทุกท่านได้รับทราบถึงความคืบหน้าและการขับเคลื่อนงานของเราครับ ในวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา นายเจริญคำยามา นายกเทศมนตรีตำบลสันผักหวาน ได้มอบหมายให้ นายทันสมัยเอี่ยมเจริญ รองนายกเทศมนตรีตำบลสันผักหวาน เข้าร่วมพิธีมอบใบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติหน่วยงาน ที่ได้รับผลประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ 2568 หน่วยงานของภาครัฐที่ได้รับใบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติได้แก่ 1. เทศบาลตำบลสันผักหวาน 2. เทศบาลตำบลหารแก้ว 3. เทศบาลตำบลน้ำแพร่พัฒนา 4. องค์การบริหารส่วนตำบลสบแม่ข่า 5. องค์การบริหารส่วนตำบลขุนคง ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 นายเจริญคำยามา นายกเทศมนตรีตำบลสะผักหวาน ได้เป็นประธานในการประชุมความเตรียมพร้อมในครั้งสำคัญ เพื่อจัดกิจกรรมอบรม พัฒนาศักยภาพสตรี ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มสตรีตำบลสะผักหวาน ประจำปีงบประมาณ 2569 การประชุมดังกล่าวมีขึ้นเพื่อวางแผนและการเตรียมงานในทุกด้าน เพื่อให้การจัดกิจกรรมอบรมพัฒนาศักยภาพกลุ่มสตรีในพื้นที่ เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการที่มุ่งเน้นยกระดับความสามารถและบทบาทของสตรี ณ ห้องประชุมสภา เทศบาลตำบลสะผักหวาน เทศบาลตำบลสะผักหวาน มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนตามวิสัยทัศน์ เมืองแห่งความสุขและปลอดภัย ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามข่าวสารจากเทศบาลตำบลสะผักหวาน และเราจะนำข่าวสารความเคลื่อนไหวกิจกรรมดีๆมาฝากทุกท่านอย่างต่อเนื่อง แล้วพบกันใหม่ทุกวันศุกร์ สวัสดีครับ